สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นค่าย Dunn Effect นะครับของอเมริกานะครับ รุ่น Death Knob นะครับ Death Knob เอช เอ็ม ทู อี คิว Blader ก็ตัวนี้นี่จะเป็นสไตล์เอามา boost เสียงแตกหลักของเราอีกทีนะครับ ให้เป็น chainsaw style หรือ buzzsaw นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็น modern คือผมลองเท่าที่ลองมาเนี่ย มันจะมีความ tight กว่าพวก เอช เอ็ม ทู หรือตัว อาอารมณ์แบบว่าพวก chainsaw ตัวอื่นมันจะไม่มันจะไม่เบลอนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองเล่นกับเสียงแตกหลักที่เราใช้อยู่ประจำดูก่อน แล้วลอง boost ดูให้ว่าเป็นยังไง จะเห็นได้ว่ามันมีความ tight นะครับไอ้แล้วก็ได้ติดกลิ่นอารมณ์แบบ Swedish Death chainsaw มาบางๆสำหรับใครที่ไม่ชอบอพวกที่เป็นรุ่นรุ่นที่มันเป็น original ของพวกมันนะครับ ที่ให้เสียงเบลอๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี คือเจ้าตัวนี้มันจะมีปรับข้างในนะครับมันเห็นข้างนอกมันเป็นปุ่มเดียวแต่ข้างในเนี่ยมันจะมี ปรับ เบสแตกแล้วก็แหลมเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นสามอันนะครับ ใช้ไขควงขันเอาว่าเลเวลของมัน อันนี้ก็คือผมปรับไว้ แหลมสุดนะครับ แล้วก็เบส ที่บ่ายสามแล้วก็ เกณฑ์ที่ เที่ยงนะครับ ก็เวลาเล่นเอามาผสมกับเสียงแตกเราใช้อยู่ ก็ผมว่าจะปรับประมาณเนี้ยผมว่ากำลังสวย ก็ติดอารมณ์แบบ chainsaw บางๆอ่ะ คือเป็นโมเดิร์นด้วยครับ ก็ใครชอบเป็น sound chainsaw บางๆ แบบว่าไม่ล้นจนเกินไป แล้วก็มีความ tight สูงครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลย ประมาณนี้ครับ